ลึกลับยิ่งกว่านี้มีอีกไหม เสาโลหะปริศนาที่พบกลางทะเลทรายสหรัฐอเมริกาจู่ๆก็หายไปแล้ว หลังจากที่เสาโลหะลึกลับที่พบในทะเลทราย ซึ่งห่างไกลทางตะวันตกของสหรัฐได้จุดชนวนความสงสัยของประชาชนทั่วประเทศล่าสุดมันยิ่งกลายเป็นปริศนามากขึ้นไปอีก เพราะว่ามีคำยืนยันว่าจู่ๆมันก็หายไปจากจุดที่พบ ในข่าวสำนักงานบริหารจัดการที่ดินแห่งรัฐยูทาห์ได้เปิดเผยเมื่อวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนว่าได้รับรายงานที่น่าเชื่อถือว่าเสาโลหะถูกย้ายออกไปโดยบุคคลที่ไม่รู้ชัดในตอนเย็นวันศุกร์วันที่ 27 พฤศจิกายน ในถ้อยแถลงได้ระบุว่าสำนักงานไม่ได้เป็นคนรื้อถอนเสาโลหะเนื่องจากด้วยพิจารณาว่ามันเป็นทรัพย์สินเอกชน และเราก็ไม่ได้สืบสวนทางอาญาเกี่ยวกับทรัพย์สินของเอกชน ซึ่งสำนักงานนายอำเภอท้องถิ่นเป็นคนจัดการ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ตรวจพบเสาโลหะสามเหลี่ยมเงาวับโผล่พ้นจากพื้นดินประมาณ 3.7 เมตร ราว 12 ฟุต ปรากฏขึ้นอย่างปริศนากลางโขดหินสีแดงทางตอนใต้ของรัฐยูทาห์ระหว่างบินเฮลิคอปเตอร์ตรวจจำนวนประชากรของแกะเขาใหญ่เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน หลังจากลงจอดเพื่อเข้าสำรวจสิ่งที่เห็นสมาชิกลูกเรือจากสำนักงานความปลอดภัยสาธารณะแห่งรัฐยูทาห์ได้พบเสาโลหะสามเหลี่ยมเงาวับโผล่พ้นจากพื้นดินแต่ไม่พบสิ่งที่บ่งชี้ชัดว่าใครเป็นผู้นำเสานี้มาฝังไว้ที่นั่น และข่าวการค้นพบครั้งนี้ก็ได้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วบนสื่อสังคมออนไลน์หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าวัตถุชิ้นนี้คล้ายคลึงกับเสาหินของมนุษย์ต่างดาวที่กระตุ้นให้เกิดความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของมนุษย์ในภาพยนตร์ไซไฟคลาสสิกเรื่อง 2001 Space Odyssey ของผู้กำกับสแตนลีย์ คูบริกในปี 1968 และแม้เจ้าหน้าที่จะไม่ยอมเปิดเผยที่ตั้งของเสาโลหะนี้ด้วยกลัวว่าผู้คนจะแห่แหนกันเข้าไปเสี่ยงในพื้นที่ทะเลทรายห่างไกล แต่ผู้คนบางส่วนก็ได้สามารถไล่ล่าหาตำแหน่งที่ตั้งของมันจนพบแล้ว